เจาะทุกเส้นทางอยู่ตรงจุดไหน ร่วมแจมไปกับเราดีเจตั้มวีระยุทธ์ยิ่งยวด และเจ้นจิตวิสุทธิ์ชัยพฤกษ์นุกูล
สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณชีวิสุทธิ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ครับประจำครับผม
ด้วยนะครับวันศุกร์ครับ 21 พฤศจิกายน 2568 5 โมงเย็นกับ32 นาที
ครับ
ฟ้าฝนไม่มีแล้วคุณผู้ฟังกทมนะครับแต่ก็มีแจ้งก่อนหน้านู้นหลายวันแล้วว่าวานก็มีแบบพลำๆอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้เป็นผลเรื่องของการจราจรแต่วันนี้เนี่ยช่วงเย็นบอกโหเหลือเกิน
ครับ อืม
โดยเฉพาะโซนพระราม4 ติดมากกว่าจันทร์ถึงพฤหัส
ครับ
โซนพระราม4อังรีดูนัง
นะฮะ อืม
ราชดำริพระราม1อะไรประมาณนี้
ครับ ทั้งหมดเลยนะฮะอย่างพระรามสี่เนี่ยช่วงแยกมหานครที่จะตรงเข้าไปทางหัวลำโพงเนี่ย
เชิญ ครับ ครับ
หนาแน่นนะฮะแล้วก็กระทบมา แถว แยกพระรามสี่แถวแยกคลองเตยเกษมราษฎร์นะฮะพี่ตั้มเพราะฉะนั้นการเดินทางที่จะเชื่อมออกมาทางพระรามสี่ก็กระทบนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น พญาไทขาเข้า
อืม
นะที่มาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะก็มีปัญหาแล้วก็ฝั่งของราชดำริ
ครับ
ราชดำริที่จะมาทางแยกราชดำริมาทางแยกศาลาแดงนี่ยาวเลยนะฮะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยสะสมเกือบถึงแยกราชประสงค์
ครับ
นะฮะแล้วก็สาทรเหนือสีลมแล้วก็สุรวงศ์รวมถึงศรีพระยาก็มีท้ายแถวทั้ง4เส้นทางเลยนะครับ
ฮะ
อย่างศรีพระยาเนี่ย ท้ายอยู่ตรงซอยสะพานเตี้ยนะส่วนสุรวงศ์เนี่ยท้ายแถวเนี่ยสะสมอยู่ตรงแยกสุรวงศ์ตัดนราธิวาส
ครับ นั่น
สีลมท้ายอยู่ตรงทางเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน
อ่าฮะ
ส่วนสาทรเหนือเนี่ยมีท้ายอยู่ตรงแยกสาทรนราธิวาสครับ
มีแจ้งเก็บของได้เข้ามาฮะจากพี่รักนาควิจิตรพี่โชเฟอร์แท็กซี่เก็บแว่นกันแดดได้เจอเมื่อครู่นี้เองแล้วก็ไม่รู้ของใครด้วย
อืม
ผมไม่ลงรายละเอียดนะว่าแว่นลักษณะเป็นอย่างไรอะไรเงี้ย ท่านใดเป็นเจ้าของเขาก็ต้องบอกถูกใช่ป่ะอ๋อแว่นผมยี่ห้อนี้ครับลืมไว้ในรถแท็กซี่
อ๋อใช่ฮะ อืม
จำทะเบียนไม่ได้แต่ถ้าข้อมูลโอเคแว่นลักษณะก็ฝากพี่รักเอาไว้ก่อนนะครับแว่นสายตาไม่ใช่แว่นสายตาแว่นกันแดด
ครับผม
ก็เพิ่งพูดแว่นกันแดดแว่นสายตา
อืม
ไม่มีอะไรบ่นตัวเองนิดนึง ครับ
อ่ะ
ดูฟ้าฝนหน่อยไหม
ฟ้าฝนได้
คือภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลแทบจะไม่มีแจ้งเรื่องฝนนะคุณผู้ฟังส่วนภาคใต้ฝนเยอะนะฮะสองฝั่งฝน
ครับ
70% ภาคเหนือไม่มีอุณหภูมิลดลงอะไรประมาณนี้แหละทรงๆนะแต่ก็โอ้โห
อืม
15-20 องศานะ
อื
คิดดูสูงสุด
ม
25-31 ยอดดอย 4-10 องศา ท่านใดอยากจะไปสัมผัสอากาศเย็นๆอันนี้เพิ่งเริ่มนะฮะยัง 4-10 องศาเลยตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอุณหภูมิก็ต่ำสุด 13-19 ตื่นเช้ามาเปิดหน้าต่าง 13 องศา
โอ้เย็นเลยนะ
โอ้
สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งที่เรารอคอยนะฮะมาตั้งนานนะฮะ
กลางวันก็ 26-28 อ่ะกลางวันนะส่วนยอดภู
อืม
8-12 องศา
ครับ
ลมแรงนะฮะทั้งเหนืออีสานภาคกลางก็อุณหภูมิ 20-22 กลางวัน 28-29 ภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อย แถวแถวชายฝั่ง
ครับ
นะครับอุณหภูมิต่ำสุด 20 23 สูงสุด 27-30 องศาภาคใต้อย่างที่บอกฝนเยอะฮะ 70% ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะเน้นมาที่บอกหนักถึงหนักมากมีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส ส่วนอันดามันก็ภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 21 ถึง 28 องศาก็โอเคเย็นๆนะ 21 ต่ำสุดสูงสุดไม่เกิน
ครับ
28 นะครับกรุงเทพปริมณฑล ไม่มีแจ้งว่าอุณหภูมิจะลดลงอะไรประมาณนี้แต่ก็ได้อยู่ นะครับต่ำสุดเช้าตรู่พรุ่งนี้ 21 ถึง 23 องศาเราเปิดแอร์ที่เขาบอกเฮ้ยเปิดแอร์ไม่ควรจะต่ำกว่าไอ้ประมาณ
อืม อืม
25 นะ
25ใช่ไหมเออ
ประหยัดไฟนี่ 21 23 กลางคืนก็
อืม
25 24หมายถึงว่าเข้านอนแล้ว20ก็ไม่ต้องเปิดแล้วเนาะ
อืม ไม่ต้องเปิดเลยนะฮะเออ
อ่า ฮะ
นะคราวนี้ก็ต้องใช้ผ้าห่มแล้วนะฮะอืม
ใช่ใช่นะครับกลางวันก็ 29 ถึง 31พรุ่งนี้หลายท่านหยุด
ครับ
ไปเดินเที่ยว 29 ถึง 31ก็โอเคอ่ะ
ดีเลยนะฮะอืม
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ครับ
พยากรณ์อากาศมาตั้งแต่เมื่อตอนเย็นเนี้ยตอนนี้คุณผู้ฟังไปถึงพรุ่งนี้เย็น 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ
ครับอ่ะยังอยู่รอบในอยู่ครับพี่ตั้มเพลินจิตพระรามหนึ่งมาทางปทุมวันที่ยังแน่นทำให้สุขุมวิทฝั่งขาเข้าท้ายแถวยังอยู่ตรงทองหล่อ
ครับ
แล้วก็กลางซอยอโศก จากสุขุมวิทไปเพชรบุรีไปแยกพระรามเก้าท้ายแถวมาอยู่ตรงด้านหน้าสวนเบญจกิตินะครับรถที่อยู่ทางฝั่งของเพชรบุรีจะเชื่อมออกมาทางสุขุมวิทซอยนานาสุขุมวิทซอย3ก็มีท้ายอยู่ตรงแยกมิตรสัมพันธ์กระทบเข้าถนนนิคมมักกะสันแล้วก็ซอยชิดลมมีท้ายอยู่ตรงแยกชิดลมเพชรบุรีครับ
อ่า ครับ วันพรุ่งนี้นะคุณผู้ฟังท่านใดจะไปเดินช้อปปิ้งแถว สยา
อืม
มมาบุญครอง
นะฮะ
MBK อะไรประมาณนี้นะก็คนน่าจะเยอะไม่ใช่ว่าแค่คนไปเดินช้อปปิ้งคือพรุ่งนี้ก็จะมีการแข่งขันนะครับที่สนามศุภชลาศัยเป็นการแข่งขัน
ครับ
ฟุตบอลประเพณีจตุรมิตรของน้องๆเขาแล้ววันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
อืม ครับ
นะฮะคู่ชิงที่3อัสสัมชัญกับสวนกุหลาบวิทยาลัยบ่ายโมงแล้วก็ชิงชนะเลิศครับบ่าย
อืม
3:45 นาทีบ่ายโมงเนี่ยคือชิง3นะบ่าย 3:45เนี่ยชิงชนะเลิศระหว่างเทพศิรินทร์กับกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ก็สน.ปทุมวันบอกว่า คือผู้เข้าชมประมาณ 26,000 คน
อืม
26,000 คน
ครับผม
นะ
นะฮะนี่แหละก็ฝากหลีกเลี่ยงด้วยนะฮะหรือเดินทางก็ใช้บริการรถไฟฟ้า
มีอารมณ์อะไรบ้างไหมครับให้มันดูคึกคักอะไรประมาณนี้ไหม
นี่หรือว่าใช้รถไฟฟ้าก็ได้พี่ตั้มนะไปลงสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ
ใช่ น้องๆคงมาแบบนั้นแหละใช่ป่ะ
นะฮะ อืมสะดวกนะ
หรือคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะที่เขาแบบจัดวันธรรมดาไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ที่แบบรอบเข้าไปแข่งกันรอบแรกๆ
ครับ อืมอืม
ก็ไปรวมตัวที่โรงเรียน
อ๋อ
และเราจำได้ไหมที่มีอยู่ครั้งที่เราบอกรถบัสกี่คันน่ะ44 คันนะ
ใช่ใช่ น้องๆที่ไปแปลอักษรใช่ไหมฮะเออของแต่ละโรงเรียนนะ
นั่นนะฮะแต่ตอนนี้ไม่รู้ วันธรรมวันเสาร์นี่ไม่ได้เรียนอาจจะไปกันเอง
นะ
หรือไม่ต้องไปรวมกันที่โรงเรียนหรือนัดเจอเพื่อนเฮ้ยไปเจอกันเอ้ยแล้วเราไปด้วยกัน
อืม ก็จะมีทั้งศิษย์เก่าศิษย์ใหม่โอ้ยเยอะแยะเลยพี่ตั้มนะฮะอืม
นี่ยังมันต้องอย่างนี้นี่พงโบ๊ะบะโบ๊ะบะคุยแล้วดูเหมือนอากาศมันเย็นแล้วมันไป
มันคุยอยู่คนเดียว
ใช่ เรื่องของงานซ่อมสะพานกันหน่อยนะครับสะพานกาญจนาภิเษกที่เขาซ่อมกันมาหลายวันแล้วคุณผู้ฟังบางพลีสุขสวัสดิ์
ครับ อืม
ฝั่งมาจากทางบางแก้วจะไปทางพระราม2ต่างระดับพระราม2ลงสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาก็คือสะพานกาญจนาภิเษกมาหน่อยเขาจะมีการซ่อมเหนือวัดทุ่งครุเลนซ้ายกับไหลทาง
ครับ อืม
เริ่มตั้งแต่10พฤศจิกายนและไปถึง25ธันวาคมถึง25ธันวาคมนะครับ ก็ติดทุกเย็นเลย นะครับวิ่งได้แค่2เลนเลนกลางกับเลนขวาตอนนี้ท้ายเท่าไหร่แล้วครับเจน
10 กิโลเมตร
โอ้โห
นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อตอน4 โมงเย็นเราคุยกันชั่วโมงครึ่งที่แล้ว เท่าไหร่ 2-3 โล
6 กิโล
6 กิโล
ก่อนนั้นอยู่ตรงทางร่วมที่มาจากสะพานภูมิพลแล้วก็ก่อนหน้านั้นจะมีอุบัติเหตุคู่หนึ่งด้วยนะเป็นรถบรรทุกที่ชนกัน2คันตรงทางลงสะพานกาญจนาภิเษก
อืม อืม อืม
ก่อนหน้านั้นรถมันขาดช่วงไปนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็ เต็มแล้วเต็มพื้นที่เลยจนถึงหลักกิโลเมตรที่4นะที่มีงานซ่อมนะฮะเนี่ยท้ายแถวว่าอยู่ตรงหน้าด่านปากน้ำ
อืม ครับ ครับ 10 โล
10 กิโลเมตร
โอ้ย
นะฮะ
เหรอ มาย้ำกันนะครับเรื่องของการห้ามจอดถนนเทพรักษ์ถนนตัดใหม่เขาตัดมากี่ปีแล้วน้องปอนทีมงานเราคุณชัยนุชิตบ้านก็อยู่ตรงนั้นเลย
ครับ อ๋อนะ
อยู่ตรงนั้นเลยตัดถนนกันมาตั้ง10 ปีได้ไหมแต่ก็ยังเป็นตัดใหม่อยู่เนาะ
ครับผม
ถนนเทพรักษ์ครับก็คือช่วงที่มาจากทางพหลโยธินสะพานใหม่จะไปทางสุขาภิบาล5สองฝั่งนี่แหละนะครับรถจอดกันเต็มในช่วงเย็นเพราะว่าร้านอาหารเยอะเจ้าหน้าที่เขาก็ออกกฎบังคับห้ามจอด เมื่อวานก็กวดขันเมื่อวานเริ่มแรกนะที่ห้ามจอดเมื่อวานจับได้ก็เป็น10แจกใบสั่งกันไปวันนี้ก็ด้วยนะฮะบอกเราเตือนคุณแล้วตามข้อบังคับหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรในเขตกรุงเทพปริมณฑลเอาไม่ใช่ในเขตกรุงเทพห้ามรถทุกชนิดจอดบนถนนเทพรักษ์ตั้งแต่เมื่อวานที่มีการบังคับใช้กฎหมายยังพบการฝ่าฝืนทั้งเช้าและเย็นย้ำนะฮะเขาจับปรับบังคับแล้วก็ยกรถเลยนะ
นะ ครับ
โอ้
อืม นะก็เสียค่าปรับเท่าไหร่ 1,000 บาท
ใช่ใช่
อืม
ตอนนี้ ผู้กำกับรองผู้กำกับไม่ต้องจอดรถกันแล้วเพราะเอารถไปจอดแทนรถผู้กำกับประมาณ5 ปีใช่ไหม
อ๋อ ไปจอดไว้ที่สนนะสนบางเขนนะ
อ๋อแล้วก็ประมาณนี้นะที่เขาเพิ่งตัดมา
ครับผม
นะจ๊ะ
อืม
จ้ะ โอ้ย
ไปเลยต่อ
พร้อมไหมเนี่ย
พร้อม
พร้อมนะ
ดูท่าทีคุณหนูจะไปทางไหนต่อ ถ้าเห็นมอเตอร์เวย์ทีมงานส่งภาพเข้ามา มีอุบัติเหตุที่จะไปทางชลบุรีก่อนถึงทับช้างครับพี่ตั้มกิโลเมตรที่4
อืม ครับ
บวก 400เห็นน่าจะเป็นกระบะตู้ทึบนะไปเสียหลักแล้วก็พลิกหงายพลิกตะแคงเลย
อืม
นะฮะดูจากภาพนะฮะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการเคลื่อนย้ายตอนนี้นี่สะสมมาแล้ว
ครับ
ช่วงต่างระดับศรีรามกระทบขึ้นไปบนทางด่วนทางพิเศษศรีรัตน์
ยังไม่ไป
นะที่จะไปทางมอเตอร์เวย์นะมีท้ายอยู่เหนือเดนายพระราม 9 ยังไม่ไปนะฮะ
ใช่ไหม โอ้อันนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง
จุดเกิดเลย ครึ่งชั่วโมงเลยใช่ไหม
ได้ไหม
เดี๋ยวขอดูจอนิดนึงนะฮะ
ไม่รู้ถามดู น่าจะประมาณนี้ที่มีแจ้งกม.4ใช่ไหม
ที่แจ้งก็มา 17:05 น.
ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว
ประมาณครึ่งชั่วโมง
กม.4 บวกเลยนะ
ครับผมกม. 4 บวก 400นะก่อนถึงด่านทับช้างฮะ
ฝั่งขาออกคุณผู้ฟัง
ครับผม
นะครับที่ส่งข้อมูลกันมา
ครับ
เดี๋ยวนิดนึงนะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยก็จะมีเป็นสถานที่สอบให้กับหน่วยงานอื่นเข้ามาใช้สถานที่กันทุกเสาร์อาทิตย์นะฮะคุณผู้ฟังวันเสาร์นี้ ทั้งวันเลย 9:30 น. 4:30 น.นะครับ 1,118 คนก็จะแน่นเกือบพันกว่าคน
อืม
ก็คงจะเยอะก่อน 9 โมงอะเนาะแล้วก็อีกครั้งก็คือหลังสอบเสร็จ
ครับ
4:30 น.ส่วนวันอาทิตย์ครึ่งวันเช้าว่า 9 โมงถึงเที่ยงอันนี้ 2,138 คนที่ธรรมศาสตร์รังสิต
อืม ครับ
นะครับที่แจ้งเข้ามาแล้วก็พิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ใช้สถานที่ก็คือที่ห้องหอประชุมกองทัพเรือที่บางกอกใหญ่ นะครับวันเสาร์นี้ โอเค ถ่ายภาพหมู่วันเสาร์นะฮะ 7 โมงถึงเที่ยงซ้อมย่อยฮะวันอาทิตย์ตั้งแต่ 7 โมงครึ่งถึงเที่ยงแล้วก็บ่ายก็คือถึง 5 โมงเย็นก็คือตั้งแต่เช้าถึงบ่าย
อืม
เช้าถึงเย็นเลย อันนี้ที่สถาบัน
ครับ
เนาะ
ใช่ที่มจธนะพระจอมเกล้าธนบุรีนะฮะ
พร้อมไหมถามมาพร้อมไหม
พอมา
ไปปะออกไปหาอะไรอุ่นๆอย่างนี้หน่อยไหมน้ำผงน้ำขิงอะไรไหม
นะ เดี๋ยวดูวันซ้อมใหญ่
ซ้อมใหญ่
วันซ้อมใหญ่วันอังคารที่25
อังคารหน้า
ใช่อังคารที่25พฤศจิกายนที่หอประชุมกองทัพเรือ
นั่น
นะส่วนวันพิธีพระราชทานปริญญาบัตรก็วันพุธที่26
จะต่อกันเลย
ใช่นะที่หอประชุมกองทัพเรือเนี่ยไปตามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร
ครับ
นะฮะ
เมื่อชั่วโมงที่แล้ว1ชั่วโมงที่ผ่านไป มี <coughs> รายงานเบื้องต้นฮะมีเหตุเรือล่มระหว่างทางไปเกาะล้านนะฮะใกล้กับหาดมารวิชัยบอกคนขับคือทั้งหมดเนี่ยผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ยนะฮะบนเรือเนี่ย13 คน สูญหายไป9รายพบ4รายนะฮะทางศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งเหตุจากกลุ่มไลน์ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลนะครับบอกว่าเมื่อ ตอนบ่ายโมง 33 นาทีว่ามีเรือประมงที่เช่าเหมาลำบรรทุกนักท่องเที่ยวล่มบริเวณเกาะมารวิชัยในพื้นที่ทะเลพัทยาจากการตรวจสอบนะฮะกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยทั้งหมด12คนชาวไทยทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ
12คนเช่าเรือออกจากท่าเรือแหลมบาลีไฮตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าแต่เมื่อแล่นพ้นเกาะล้าน
อืม
เรือประสบคลื่นลมแรงฮะขณะเดียวกันปั๊มน้ำเกิดขัดข้องทำให้เรือล่มนะฮะ
อืม
17:37 ก็คือเมื่อตอนฮะเมื่อครู่นี้เองอ๋อเจ้าหน้าที่เขาบอกสามารถจะช่วยเหลือมาได้แล้ว4คนยังเร่งค้นหากันอยู่เด็กชายอายุ11ขวบ1คน17ปี1คนอันนี้เป็นเด็กพิเศษมีผู้หญิงผู้ใหญ่อีก1คนแล้วก็ผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่อีก6คนทั้งหมด9ชีวิต
อืม
ยังกำลังหากันอยู่นะคุณผู้ฟังกำลังหากันอยู่
ครับผม ดูภาพล่าสุดเลยนะที่เติมกันเข้ามานะฮะ
หา
อือฮึอ่ะเดี๋ยวตัดไปดู
ล่าสุดมีรายงานว่าพบครบแล้วยืนยันทางการอีกครั้งมีภาพเพิ่มโอเคล่าสุดมีรายงานข่าวว่าพบครบแล้ว
ครับผม อืม ครับ
พบครบแล้วนี่ โอเคไหม ไม่รู้ใช่ไหมพบครบแล้วมายังไงยังไม่ทราบแต่บอกพบครบแล้วโอเค
อืม
ยังไม่ยังไงนะยังไม่รู้เนาะว่าอะไรยังไงแต่โอเคขอให้ทุกอย่าง
อืม ก็แคล้วคลาดปลอดภัยกันนะ
ขอให้โอเคขอให้โอเคครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะไปดูกรุงเทพโซนเหนือก็แน่นหลายด้านเหมือนกันนะอย่างแจ้งวัฒนะขาออกไปปากเกร็ด หัวแถวอยู่เซ็นทรัลเหมือนเดิมนะส่วนท้ายแถวอยู่ตรงหลักสี่นะครับกับการฝั่งขาเข้าของแจ้งวัฒนะที่จะมาทางหลักสี่เย็นวันศุกร์ก็แน่นนะท้ายแถวก็สะสมตั้งแต่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
ครับ อืม ครับ
งามวงศ์วานติดทั้งสองฝั่งครับพี่ตั้มนะฮะ
อืม
ฝั่งขาเข้าเนี่ยท้ายอยู่แคราย
อือฮึ
ฝั่งขาออกไปแครายท้ายแถวอยู่ในอุโมงค์เกษตรประเสริฐมนุกิจ
ครับ
ยาวเลยนะตอนนี้สะสมตั้งแต่บนสะพานข้ามคลองบางบัวอืม
ขอบคุณนะครับคุณมดสวัสดีคุณทัพคุณเช่นนะสัปดาห์หน้าคุณเช่นอาจจะลาไหมอะคะถามทุกอาทิตย์เลยเนาะ
อืม
เหมือนฝ่ายปกเหมือนฝ่ายบอกฝ่ายบุคคลยังไงไม่รู้อะ
เออ ต้องมารายงานเนี่ยข้างในตัว
เฮ้ยเช่นอาทิตย์หน้าลามาถามทุกอาทิตย์เนาะ ก็ยังไม่มีคือเขาเวลาเขาลาเขาไม่บอกคุณมด
ยังไม่มี อืม
เขาจะเงียบๆแล้วเขาก็จะค่อยๆ หายไปกับสายลม
บอกเดี๋ยวพี่ตั้มก็ขยี้ไง <laughs> ไม่บอกดีกว่า
จริงๆนะเขาจะค่อยๆหายไปกับสายลมอะไรเงี้ย
คุณศักดิ์ณรงค์บอกสวัสดีครับผู้หูเจาะจุดแจไม่ทราบว่า
ครับ
ทางสถานีแนะนำบัตรเข้าชมมอเตอร์เอ็กซ์โปมาแจกหรือยังครับ
มีครับท่านละ5 ใบแต่
มาแล้ว อืม
มารับได้จันทร์ถึงศุกร์
ครับ
เอาอีกทีนึงคือวันจันทร์กันแล้วกันเพราะว่าเขา
อืม
แผนกที่เขาดูแลนั่นก็คือ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
ครับผม
จันทร์ถึงศุกร์นะฮะ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น1ท่านให้5ใบเลย
ครับผม
Motor Expo
มีคุณมดก็ไปตอบให้เลยนะแจกแล้วค่ะนะฮะ
เนี่ยนอกเหนือจะอยู่ฝ่ายบุคคลและอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วย
อืม
นะฮะนี่ขอบคุณด้วยไม่ขอบคุณมากครับคุณมดนี่ฮะคุณศักดิ์ณรงค์บอกคุณมดบอกไม่เป็นไรค่ะนี่
ครับ
<laughs> คุยกันเองด้วย <laughs> คุณสมเกียรติ
บอกฟุตบอลจตุรมิตรวันพรุ่งนี้เนี่ยน้องๆนักเรียนที่ไปแปลอักษรเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เติมด้วยศิษย์เก่ากับศิษย์ปัจจุบัน
ครับ
ที่คิดว่าน่าจะล้นสนาม
แสดงว่าถ้าน้องๆไปแปลอักษรนี้น่าจะเจอกันที่โรงเรียนก่อนไหม
ใช่ใช่ก็ไปรถบัสเหมือนเดิมนะอืม
เนาะน่า ครั้งที่แล้วที่ สวนกุหลาบ
สวนกุหลาบดีเพชรนะ
ที่เขาไปแปลอักษรรถบัสเท่าไหร่จะจำไม่ผิดยัง44 คัน
40กว่าคันเนี่ยเนาะ
ใช่ยังบอกโห เฮ้ย40กว่าคันเลยเหรอไปจอดยังไงเพราะตรงนั้นก็ถนน อันนั้นมันไม่มีที่จอดต้องจอดบนถนนน่ะ
อืม ใช่ครับ
ตอนนั้นน่ะนะ ขอบคุณมากนะคุณสมเกียรติ
ขอบคุณครับ
คุณเอก
คุณเอกบอกพูดถึงเรื่องอาบน้ำเนี่ยพี่ตั้มผมไม่ได้อาบมา7 วันแล้วนะเป็นอะไรไหมเขาถาม
ไม่เป็นเต็มที่ก็อาจจะเป็นแค่ขี้กงขี้กากแต่แบบภายในก็คงไม่เท่าไหร่
อืม
อาจจะเป็นแค่ภายนอก
ครับผมอาจจะคันๆหน่อยใช่ไหมมีกลิ่นหน่อยนะ
กับคนรอบข้าง มันมีอยู่แล้วกลิ่นมันมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วใช่ไหม
ก็พูดไป
คุณแท็กซี่อาไซบอกห้ามจอดเหรอครับเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เห็นจอดกระจาย
ฮะ
<laughs> ถนนเทพรัตน์
ครับเจ้าหน้าที่เขาก็มีน้อยไง
อาจจะไม่ทั่วถึงอะนะ
ใช่ไงก็จอด <laughs> ก็ค่อยๆไงค่อยๆเก็บไปทีละคันทีละคันนี้ไง
คุณเบิร์ตบอกอยากให้บังคับจริงจังทั่วกรุงเทพเลย
นะใช่ปะ
นะฮะ
ต่างระดับฉิมพลีมุ่งหน้าบางใหญ่รถเยอะ ครับผมไปเรื่อยๆจากคุณไพรัตน์
ใช่ก็แน่นตั้งแต่ก่อนหน้านั้นที่มีอุบัติเหตุนะก็น่าจะเคลื่อนย้ายไปแล้วพี่ตั้มก่อนหน้านั้นแถวจันทองเอี่ยมคู่หนึ่งแล้วก็ตรง
อะไร
บิ๊กซีบางใหญ่ นะอีกคู่หนึ่งนะฮะแต่ท้ายแถวนี่ยังเลยฉิมพลีมาอยู่ตรงเส้นตัดใหม่พรานกพุทธมณฑลสาย4
ค่ะ ติดมาไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงอะฮะตั้งแต่4 โมงผมมาถึงปุ๊บเปิดมาก็ยังคุยกับเจนอยู่เลยว่าเฮ้ยทำไมมาอีกแล้วอะแดงเข้มเลยวงแหวนตะวันตก
ใช่มีอุบัติเหตุด้วยกัน2จุดนะฮะ
เนาะ คุณสลันสวัสดีครับขับรถกลับบ้านติดตามเจาะจุดแจมกดไลค์ให้แล้วนะฮะจรัญวงศ์สว่างมุ่งหน้าวิภาวดีเป็นยังไงบ้างครับ
จรัญสนิทวงศ์นะฮะบางพัดขึ้นอุโมงค์มาแน่นฮะจนถึง
ครับ
MRT บางอ้อเลยวันศุกร์นี้นะฮะเคลื่อนตัวได้ช้านะฮะเลยจาก
เหรอ
MRT บางอ้อไปแล้วก็เคลื่อนตัวได้ดีพระราม7ยังได้แต่ลงมาวงสว่างเนี่ยไปประชานุกูลท้ายแถวจะอยู่ตรงปากซอยวงสว่าง19
เชื่อว่า เดือนหน้านะธันวาวันศุกร์เนี่ยคือคิดว่าคงไม่น่าจะมีฝนเดือนหน้านะฮะแล้วก็เย็นแบบนี้ยิ่งวันศุกร์นะคนไม่กลับบ้านนะว่าไหม
ครับ ใช่นะก็ต้องไปต่อนะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วอากาศอย่างเงี้ยเนาะ
แต่ว่าจะมีเกี่ยวกับ ของซื้อของขวัญปีใหม่อะไรอีก
อ๋อถูก
ที่เยาวราชตลาดสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ น่าจะทั้งเดือนแหละเดือนมกราเดือนธันวาคม
ไปซื้ออะไรเป็ดที่เยาวราชนี่ละเป็นของขวัญละ
ไปตลาดสำเพ็งสิไปซื้อของ gift shop อะไรเงี้ยนะฮะ
คือบางทีให้เยอะอะใช่ไหมมันก็ไปซื้อแบบยกโหลมันถูกกว่าไงอ่ะ
ใช่ฮะก็อย่าลืมนะต่อจากอะไรนะปีใหม่เดี๋ยววันเด็กอีก
คุณไม่ไฮโซเลยนะส่วนของสำเพ็ง เขาก็ไปซื้อห้องห้างกันซื้อสำเพ็งยกโหลมาอย่างงี้
เอาบางทีอาจจะไปซื้อของให้แบบเยอะๆไงใช่ไหมซื้อ6ชิ้นได้2ชิ้นอะไรเงี้ยนะ
ใช่ไหม เชื่อว่าเลิกงานไม่กลับบ้านเดินโอ้ยิ่งแบบว่า
ครับ
in love อะนะเห็นได้ข่าวว่าเดือนหน้านะชิคก็จะลาทุกวันศุกร์เนี่ย
เหรอไปไหนอ่ะ
เดินกุมมือกัน in love
กูมือในรถไม่พอนะ
ไม่พอ
อันนี้ออกนอกสถานที่
ใช่ อันนี้หยอกๆนะผมพูดเองนะน้าเขาไม่ได้ไปไหนเขาลาไปเยอะละเขาโอเคละ ครับคุณกิติศักดิ์
ครับผม
สวัสดีครับพี่ตั้มครับพี่เจนครับยามเย็นวันศุกร์สีฟ้า
ครับ
อากาศเย็นสบายบอกไม่ร้อนนะฮะอยากให้แบบนี้ทั้งปีเลยรถก็ไม่ค่อยเลอะอะไรนะ
เขาบอกไม่ต้องล้างบ่อยด้วยรถไม่เลอะนะฮะ
อ๋อ เฮ้ยค่าฝุ่นยังโอเคอยู่นะคุณผู้ฟังยังไม่เกินนะคือหลายคนก็คงเป็นห่วงว่าพอเข้าอากาศเย็นๆแบบนี้เนี่ยค่าฝุ่นมันจะโอเวอร์
มันจะกลับมาไหมใช่ไหม
ยังนะครับทาง ด้านของอะไรศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครเขาก็เนี่ยตอนนี้เขาก่อนหน้านู้นหน้าฝนเนี่ยเขาจะเช็คแค่รอบเช้ารอบเดียวเพราะฝนไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ครับ ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะมาถึงช่วงเนี่ยเข้าเย็นเนี่ยเขาก็เอาอากาศเย็นเนี่ยเขาก็จะเช็คอย่างน้อยวันหนึ่งก็2 ครั้งนะเป็นอย่างน้อยนะช่วงบ่ายสามที่ผ่านมา ค่าฝุ่น นี่PM 2.5 นี่แหละนะฮะ เขตลาดกระบัง 31 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็ยังไม่เกินมาตรฐาน อันนี้อันดับหนึ่งนะมาตรฐานก็ 37.5 ลาดกระบัง 31 ปทุมวัน 27.2 สาทร 25 บางรัก 24.6 แล้วก็ราชเทวี 24.5 ก็ยังไม่เกิน
ครับผม
นะครับกัมพูชาไม่มีอะไรจะอ๋อทีมงานบอกกัมพูชาไม่มี <laughs> มันก็เกี่ยวด้วย
ก็เกี่ยวนะหลายๆปัจจัยด้วยกันหลายสาเหตุ
เพื่อนบ้าน บอกเพื่อนบ้านไม่มีอะไรจะเผาแล้วเราก็เลยอากาศดีขึ้น
อืม
ไม่ต้องเผาอะไรกันละ
ก็มีส่วนเหมือนกันนะ
ก็ไม่มีใครซื้อของกันแล้วไง
อืม
ดีไม่คิดได้ไงน้องแก้ม แต่ชอบนะ คุณตั้มคุณเจนวันสนุกค่ะมีอะไรแซวคุณเจนได้ค่ะคุณมดค่ะ
อ่ะ
อยากเชิญมาจัดรายการด้วยจังเลยอ่ะสะดวกไหมคุณมดวันไหนว่างๆมาจัดรายการด้วยกันไหม
เออ เดี๋ยวคุณรถมาจริงๆนะเนี่ย
หยอกหยอก
คุณเดี๋ยวไปท้าทายระบบนะ
หยอกหยอก
แล้วก็มาจริงๆนะ
คุณผู้สิทธิ์
ผมสิบอกราชพฤกษ์ขาออกวงเวียนพระราม5ติดลำดับอีกแล้ว
หนึบนะฮะ
นะแล้วคุณธนรินทร์ก็บอกว่าน้องๆที่ขึ้นสแตนแปลอักษรเนี่ยโรงเรียนละ 1,250 คนนะ
โรงเรียนละเหรอ
สี่โรงเรียนเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยแต่เขามี2รอบหรือว่าไงทุกคน4โรงเรียนต้องอยู่ให้ครบกันอย่างเงี้ยเลยเหรออยู่คนละฝั่งไง
อืม เออ เออไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ฮะ
แล้วเอางี้ทั้งหมด 2,600 อ่ะไอ้ 26,000 อ่ะคุณผู้ฟัง
อืม ครับ
26,000 คนสน.ปทุมวันแจ้งมาขอบคุณมากคุณธันนรินทร์
ครับ
นะครับไปอีกบ้านหนึ่งก่อนนะฮะคุณอะไรฮะเนี่ยบอกสวัสดีค่ะ
นะฮะ สวัสดีครับ
คุณนราพร
อืม
แล้วก็คุณภัคพล
ครับ
พี่ๆครับ MBK ฮะไปไอคอนสยาม สะพานพระปกเกล้ากับสาทรอันไหนโอเคกว่ากันครับ
ปกเกล้ากับสาทรใช่ไหม
ใช่อะครับ
โอ้ไอคอนสยามสาทรใต้ท้ายอยู่ซอยสวนพลู
โอ้โห
โอ้โห
สาทรใต้
ปกเกล้าก็ไม่ใช่ย่อยนะปกเกล้าเนี่ยท้ายอยู่ตรงแยกตัดเยาวราชเลยแถวตลาดสำเพ็ง
โอ้โหก็ติดลงบ้านแขกอะเนี่ย
ตรงบ้านแขกแนวการก่อสร้างนะฮะ เออ
แล้วแต่เลยฮะอยู่ตรงไหนใกล้ๆได้เลยคุณภัคพล
ติด
เพราะว่ามัน
เหมือนกันใช่ไหม
อุตสาทรนี่โหดเลยอะตั้งแต่พระราม4ไปเลยเนี่ย
อืม ใช่
หัวแถวอยู่ไหนอะครับ
หัวแถวอยู่ตรงสุรศักดิ์นะเลยจากสุรศักดิ์ไปแล้วสะพานตากสินวนลงไปเจริญนครเนี่ยก็แน่นเหมือนกันนะ
โอ้โห
ตั้งแต่ช่วงเจริญนคร14ไปจนถึงไอคอนสยาม
บอกผู้โดยสารให้นั่งรถไฟฟ้าไปดีกว่าไหมอะ
นะ ครับผม
ได้จะโอเคว่า จะยอมไหมแต่ไหนผู้โดยสารอย่ากันนั้นเลยนะครับในเช็คแล้วรถมันติดมา
อืม
ขอความกรุณาขึ้นรถไฟฟ้าดีกว่านะฮะอยู่ทุเรศไหม ก็ดูทุเรศนะ
น่าจะไปถึงเร็วกว่าใช่ไหม
อันนี้ก็
เป็นทางเลือกให้เป็นทางเลือกให้
มันทั้งสองฝั่งเลยอะครับ
ครับผม
คิดบางไงครับนางงามวันนี้คิดยังไงครับอ๋อไม่ได้ด
อืมู
แต่หลังจากก็มาเห็นอยู่
ที่เห็นกระแสอยู่ใช่ไหม
เห็นแล้วใช่ก็
นะ ทีมงานของเรานี่ก็
คือเราก็ดราม่าในทุกเรื่อง
นะ
แต่ไม่รู้ไม่ได้ดูเลยคุณปาน
ครับ
ขออภัยแต่เห็นแล้วว่าผลอะไรเป็นอย่างไร เราก็เชียร์คนไทยอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ คุณปุ๋ยบอกรัชดามุ่งหน้าแยกประชานุกูลวงสว่างพระราม7เขาบอกโล่งนะฮะผู้โดยสารในรถนะฮะแต่ถนนเนี่ยจัดระเบียบแถวยังสวยงาม <laughs> แต่เขาติดแบบสวยงาม
ตกใจบอกโล่งโล่งไม่นึกว่าแบบว่ารถโล่งไม่ใช่ผู้โดยสารโล่ง
โล่งเลยไม่มีในรถสักคนเลยนะฮะ
แต่ถนนที่จัดระเบียบกันสวยงามเลยนะเรียงกันเป็นแถวเลยนี่ใช่ไหม
ครับ
คุณสลานบอกช่วงอากาศหนาวดูแลสุขภาพด้วยนะครับสองหนุ่มเช่นกันคุณสลานนะครับไป
ครับ คุณสามิตรบอกสวัสดีครับคุณตั้มคุณเจนนะฮะฟังทางวิทยุมีคลื่นแทรกด้วย
ครับ ตรงไหนอะครับคุณสามีเมื่อครู่นี้ก็มีแจ้งบอกคุณนุก็ส่งมาบอกไซม้าท่าอิฐ
เออเพิ่มเติมนิดนึง ครับ
ก็มี คลื่นอื่นแทรกเข้ามา
แทรกเข้ามา
ว่าอย่างนั้นโอเคขอบคุณมากๆขอบคุณนะฮะเรื่องของสัญญาณ
ครับ คุณสราวุธก็เข้ามาทักทายด้วยฮะบางปูเริ่มอากาศเย็นมา 2-3 วันแล้วฮะพี่ตั้ม
โอ้โหบางปู
น่าจะเท่าๆกันนะเนาะ
วันนี้เห็นคนรู้จักไปบางปูไปกุมมือกันเหมือนกัน
ครับ อ๋ออืม
ไปเดินกุมมือกันบอกลมแรงมาก คุณก็รู้จัก
อืม
ไอ้น้องเอี้ยม
ใช่ฮะอ๋อ
มา อดีตสวพแล้วนี่แหละ
เอียมกับป๊อปใช่ไหมฮะอืมอืมอืม
ใช่คุณป๊อปเขาจัดรายการนี้นะ
ทิโรจนะฮะ
ชื่ออะไรนะ
ป๊อปนิธิโรจ
ชื่อ นิธิโรจน์เมื่อก่อนไม่รู้คุณผู้ฟังจำได้ไหมคุณนิธิโรจน์
ครับ
เขาก็นี่แหละก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่มาเจอที่สวพ
นะไม่ได้แต่งงานกันใช่ไหมเออ
แล้วก็ แล้วก็มีคู่หนึ่งเหมือนกันนะ
ไอ้
ทำงานร่วมกัน
นั่นเหรอ
ตอนแรก
ก็กุมมือ
ก็เฉยๆแล้วอยู่ด้วยกันมองหน้ากันไปมาเอ้าสวยหล่อขึ้นมาซะงั้น
แล้วก็รักกันจบแบบ happy ending อย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่รู้ว่า happy หรือเปล่า แต่
คนก็ไม่รู้เขาหมด
ละตัวของคุณก็รู้ ก็พูดไปเรื่อย
เอ๋คู่เลยใช่ไหมอืม
ถูกเอาจริงๆก็คนในที่ทำงานไงก็เจอกันทุกวันน่ะใช่ป่ะก็ช่วยกันสักพักเริ่มเห็นอกเห็นใจกันเอ้า ดูไปก็มาเอ้ยก็หล่อเหมือนกันนี่
ก็หล่อดีนะเออ smart ดีเหมือนกันนะ
เธอก็สวยนะทำมันเล่นไปอ่ะอย่ากันนั้นเลย แบบพูดเหมือนเวลาเยอะ คุณโทนี่ แยกพระรามสี่วิทยุบอกว่าไฟแดงที่มาจากวิทยุบอกรอเข้าพระรามสี่กับสาทร30
อืม
นาที
อือ
อะไรกันครับเนี่ยปล่อยแต่รถฝั่งพระรามสี่มันไม่ดูฝั่งอื่นด้วยไม่ไหว
เออฝั่งนี้ก็ยาววิทยุนะอยู่ตรงโรงแรมคอนราดเลยนะฮะ
ครับ คุณธนาด่วนฉลองรัฐขาออกอะครับก่อนจะลงลาดพร้าวขาออกนะฮะที่จะไปรามอินทราก่อนจะลงลาดพร้าวมีรถชนกัน2
ครับ
คันเท่าที่ดูกำลังเคลียร์กันอยู่เลนด้านซ้ายนะฮะแจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่าไปยืนเคลียร์กันไม่ไหวนะ
อืม ครับผม อืมนะฮะ
บนด่วนอันตราย
เริ่มสะสมแล้วเหมือนกันนะฮะแล้วก็เลยจากอุบัติเหตุไปแล้วเนี่ยทางลงเกษตรนวมินทร์ก็แน่น
ครับ
แล้วก็ช่วงสุดท้ายจุดเดิมนะทางลงจตุโชติ
ครับ
ก็มีท้ายอยู่เหนือบิ๊กซีสุขาภิบาล5นะฮะ
กิโล3
เออใช่น่าจะสัก2-3 กิโลเมตร
ประมาณนี้นะ
นะฮะ
คุณสุจิตราขอความช่วยเหลือครับ คือ ลงรถแล้วไม่ได้เอากุญแจรีโมทลงมาด้วยปิดประตูปุ๊บมันล็อกเลยจอดอยู่พหลโยธินลานจอดของโก
อืม ครับ โกโฮเซลนะฮะ
อยู่ตรงไหนอ๋อรังสิต
อ่าฮะ
ก่อนถึงฟิวเจอร์พาร์คครับจอดอยู่ลานจอดของ Go Wholesale ก่อนถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตลานจอดที่นั่นนะไม่ใช่ลานจอดฟิวเจอร์พาร์คนะ
ครับ
ลานจอดของ Go Wholesale นะครับชื่อ Wholesale อ่ะ
ใช่โกโฮเซล
เหรอเป็นอะไรอ่ะ
เป็นเหมือนคล้ายๆ
ช้อปปิ้ง
แมคโครอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
คล้ายๆกัน
Honda City อะครับ Honda City สีขาวทะเบียน 6891 6891 ประตูล็อกลูกกุญแจรีโมทอยู่ในรถเปิดประตูไม่ได้สะพานพระราม4สบายๆทั้งสองฝั่งนะคุณวุฒิไกรแจ้งมาแถวปากเกร็ดแดดอ่อนๆอากาศอยู่ที่26องศาอุณหภูมิ26องศาครับขอบคุณมาก
ครับ อืม ขอบคุณครับผม
อ่า
อ่ะดูพิบูลสงครามไปแยกสะพานพระรามห้า
ครับ
แน่นตั้งแต่แยกพิบูลสงคราม
อืม
ประชาราษฎร์สายหนึ่งที่จะผ่านช่วงโรงเรียนโยธินบูรณะ
อืม
ย่านหนาแน่นนะฮะแล้วก็ตรงแยกบางโพก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้า
อืม
มีท้ายแถวใหญ่อยู่ตรงประชาราษฎร์สายหนึ่งซอย7นะฮะ
อ่า
อืม
อีกท่านบอกว่าขนาดมีรถไฟฟ้าถนนยังมีรถติดท้องถนนทุกหนทุกแห่งเหมือนเดิมนะคะ
เดิม
ใช่ แบบพูดไปก็เหมือนพูดเรื่องเดิมอีกอะเอาแยกเกษตรที่เราคาดหวังว่าเฮ้ยมันน่าจะดีนะรถไฟฟ้าผ่านก่อนหน้านู้นที่มีการทำแล้วอยู่ตรงนี้กันมาใช่ไหมใช้มันก็ติดนะมีรถไฟฟ้าผ่านเฮ้ยมันน่าตรงมันต้องโอแหละ
อืม อืมต้องดีขึ้นใช่ไหม
มีทั้งรถไฟฟ้ามีสะพานข้ามแยกเกษตรมีอุโมงค์ลอดแยกเกษตรโอ้โหมันน่าจะ
มีคนหมดเลย
คือเก่านะฮะ
ติดเหมือนเดิม
เขาไม่ได้ช่วยก็ช่วยแหละช่วยแบบเป็นทางเลือกอะนะแต่รถมันก็ติดเหมือนเดิม
ช่วยช่วย นะ
คุณก็แค่ขับรถแท็กซี่นี่ก็เยอะบอกอากาศแบบนี้ใครอาบน้ำก็บ้าละนะครับพี่เจนสรุปว่าผมก็บ้าผมอาบน้ำไม่อาบได้อยู่
เราก็อาบอยู่ เออไม่อาบไม่ไหวเหมือนกันนะ
ใช่มันเหนอะไง
ครับ
คุณมดบอกมอเกษตรบางเขนไม่มีคลื่นแทรกอะค่ะ จะไม่มีคลื่นแทรกอยู่ตรงนี้ค่ะ
<chuckles> อยู่ใกล้แค่นิดเดียวอืม
คุณมดก็พูดไป อยู่ตรงนี้เองนะฮะถ้ามีคลื่นแทรกแต่มอเกษตรจะไปจัดที่มอเกษตรเลย
อืม
คุณแท็กซี่เขียวเหลืองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสมเกียรติครับ
มาเพิ่มเติมอีกน้องๆบนสแตนที่ไปพร้อมกัน4โรงเรียนในตอนเช้า
นั่นก็หมายความว่า
แล้วก็อยู่ด้วยกันจนจบงาน
ตั้งแต่บ่ายโมงที่แข่งกันก็คงจะต้องไปก่อน
อืม อืม
อยู่กันถึงแม้ว่าชิง3เสร็จแล้วต่อชิงชนะเลิศช่วงเย็น ก็อยู่กันจนเลิกงี้เลยใช่ไหมครับคุณสมเกียรติโอ
ใช่ เนี่ยเขาบอกประมาณ1 ทุ่มนะอยู่จนจบงานเลยนะฮะ
้ก็ต้องไปแปลอักษรอะไรประมาณนี้ด้วย
ครับผม
คุณไททัน
เขาบอกวันแบงคอกไปไอคอนสยามเนี่ย1 ชั่วโมงยังไม่ถึงนะครับ
นั่น โอ้โห
ตอนนี้อยู่หน้าตึกแอมไพร์
นี่ไงมาบอกว่ากู้มีถามมาจาก MBK
อืมสายคนใต้ใช่ไหม
ใช่จาก
อืม
MBK จะไป
ไปไอคอนสยาม
ไอคอน นี่ขนาดว่าวันแบงคอก โอ้โห1
<chuckles>
ชั่วโมงแล้วยังไม่ไปถึงไหนเลยอ่ะคุณนิรันดร์นะคุณนิรันดร์
บอกราชพฤกษ์ปากเกร็ดบางพลับเนี่ยอยู่ในสัมมกรเพลสก็ขึ้นแทรกฟังไม่ชัดเจน
อ๋อเหรอโอ้ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
วิทยุนะครับ
อืม
ใช่ รู้แล้วค่ะใครค่ะคุณตั้มคุณอเคยพูดอะไร
เรื่องอะไร
คุณทองนิน
โอ้ อืมเกี่ยวกับมงนี่แหละนางงามใช่ไหมอืม
พฤษภาคม หากมีทุจริต จ้าแต่วันนี้ก็เห็นว่าผู้จัดเขาก็บอกว่าเขามีต้องหมื่นล้านแสนคำอะไรประมาณนี้ที่พูดไม่ได้ผู้จัดเลยนะ ก็เห็นอยู่อะครับแต่ยังไม่ได้ตามเลย
อืม
แล้วก็มาต่อกันนะฮะแล้วพี่ตั้มจ็อบงานนอกเป็นพิธีกรงานแต่ง เมื่อก่อนเป็น
อืม
พิธีกรที่ไหนเขาเลิกกันหมดเลย
เหรอ <laughs> จริงๆเลยไม่กล้าเป็นเลยตอนนี้ใช่ไหม
ใช่เอาเป็นงานพิธีกร ก็คนรู้จัก
งานแต่ง อืม
เราก็ไม่รับค่าตัวไง
อืม
โอ้เลิกกันเราไม่ได้แช่งแล้วนะที่เขาไม่ให้ค่าตัวนะเขาเลิกกันหมดเลยแต่ละคู่แต่ละคู่ก็เลยปฏิญาณตัวเองว่าไม่เอาละ
ไม่เอาดีกว่าใช่ไหมเออ
ตอนแต่งงานเมื่อไหร่บอกพี่ได้นะ
อย่า <laughs> เดี๋ยวเลิกอีก
คุณฤทธิ์ลงค์มาทักทายคุณแท็กซี่อย่าใส่ด้วยขอบคุณมากครับหมดเวลาแล้วเอาวันนี้เท่านี้เดี๋ยววันจันทร์ว่ากันใหม่สวัสดีครับ
ครับผม เจาะทุกเส้นทางอยู่ตรงจุดไหนร่วมแจมไปกับเราดีเจตั้มวีระยุทธ์ยิ่งยวดและเด่นจิตวิสุทธิ์